โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเป็นเก้าอี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปปล้นบ้านคนนะครับ มาดูซิว่าเราจะถูกจับได้หรือเปล่า เจอเป้าหมายแล้วนะ แต่ว่า คนนี้ใช่เจ้าของผมวะเนี่ย ผมเข้าข้างหลังแล้วกัน เฮ้ย ใช่ปะ เฮ้ย ใช่จริงเหรอ เขาไม่ออกไปอ่ะ เราแบบว่าต้องหาบ้านที่ไม่มีคนอยู่นะ แล้วเดี๋ยวพอเราปล้นมันก็จะแจ้งเตือน ให้เขากลับมาบ้าน เริ่มปฏิบัติการได้ ปึ๊บ ฮึบ เก็บเตียงด้วย ปึ๊บ นี่ตรงนี้แหละที่ผมจะมาเนียนๆ ผมยังไม่ทันปล้นเลยอ่ะ ผมยังไม่ทันปล้นเลย แล้วแบบเก้าอี้ผมแบบมันไม่เนียนกับคนอื่นอ่ะ มันเตี้ยเกินไปว่ะโหมาอยู่ตรงนี้นานซะด้วย เฮ้ยไม่รู้ เฮ้ยเขาก็เข้าไปในตู้เซฟแล้วน่ะ เขาหลอนเหรอโหคุณกินข้าวนานมาก เฮ้ยอย่าช้อนนะเว้ย <laughs> อย่าหันมาทางเรานะเว้ย เข้าไปอีกละ เฮ้ยเขาห่วงตู้เซฟเหรอ เฮ้ยเอาไงดี เฮ้ยอย่าขยับดีเราอะ เฮ้ยคนนี้ปั่นเราปะนะ เขาจะออกไปปุ๊บแล้วเข้ามา เหมือนเขารู้อะ เฮ้ยเนี่ยเก้าอี้เราอะ <laughs> เวลายืนไปสักพักแล้วมันขยับเอาไงดีวะเนี่ย ถ้าระเบิดเข้าไประเบิดปุ๊บเราออกมาพอดีนี่เจอเขาพอดีแน่เลยอะเป็นไงเป็นกัน เฮ้ย เอากดผิด เฮ้ย โอ้มเก็บเงิน เฮ้ยเนี่ยเป็นเก้าอี้ เข้าไปผมจะจัดให้มันตรงๆก่อน โอ้โหจัดยากเหลือเกิน ปุ๊บเนี่ยเนียนเนียนเขาเข้าไปดูตู้เซฟแล้ว ปุ๊บยังไง เห็นผมเปล่า โอเคเขานิ่งไปละไปให้เขาแบนไหม <laughs> สวัสดีครับ อ้าวเขาแต่งเป็นอดัมเฉย เฮ้ยคุณจะไปหาปล้นบ้านคนอื่นเหรอ คุณถูกปล้นคุณก็เลยจะไปปล้นบ้านคนอื่นสินะ เขาไม่สนใจละ โอเคเปลี่ยนบ้านนะ เฮ้ยบ้านคนรวยว่ะ ไม่ใช่มันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่ายอ่ะ ค่ายทหารปะเนี่ยยังไงมีฮอเฮ้ยเดี๋ยวเวลาปล้นค่าย โอ้โหแล้วผมจะรู้ไหมตู้เซฟอยู่ไหนอ่ะเก้าอี้เขาสีน้ำตาลว่ะ นี่พอได้ปะ แต่มันจะไม่เนียนตรงไอ้หน้ายิ้มเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันห้องสอบปากคำปะเนี่ยโอ้โหที่โคตรกว้างเลยอ่ะฐานทัพใครจะไปเจอล่ะครับตู้เซฟอ่ะ บ้านนี้เราเคยปล้นยัง เฮ้ยยังนี่วะแต่มันบ้านเดิมหมายถึงว่ารูปแบบบ้านเดิม โอ้มจิกเงิน ครับตรงที่ประจำเจ้าของบ้านอยู่ไหมครับบ้านคุณโดนปล้นแล้วนะครับ เงียบกริบสงสัยเขาคงเอื่อมละอาละ <laughs> คนที่เขาสร้างบ้านคงเอื่อมละอากับคนที่มาปล้นแล้วล่ะ คุณครูไทยรออยู่ที่โรงเรียน คุณครูไทยอะไร เราก็มองออกแล้วมันไม่ใช่เก้าอี้ทำไมไม่ใช่เก้าอี้ อ้าว <laughs> หายไปเลยทำไมผมเป็นเก้าอี้เนี่ยโอ้ คุณว่าผมไม่ใช่เก้าอี้ได้ไง Barbie girl เฮ้ย ฮะแน่ตู้เซฟอยู่ไหนล่ะครับที่นี่ เฮ้ยลง ไม่ได้ ขึ้น อ๋อโอเค ขึ้นได้ ตู้เซฟอยู่ไหนครับ เออ นิ่งไว้ นิ่งไว้ <laughs> Barbie girl เมื่อกี้ผมลองระเบิดดูไง ก็คือเรียกให้เขามานั่นแหละหาตู้เซฟไม่เจอก็ระเบิดเรียกคุณ Barbie girl คุณอย่านิ่ง โอ้ ฮึบยังไง คุณ Barbie girl มานี่ ฮึบ อ๋อนี่เหรอเขาเห็นผมปะวะ อ้าว <laughs> บ้านหาย นี่เรามาปล้นบ้านแบบธรรมดาดีกว่า นี่ตรงนี้เราดูที่ไปก่อนดูลาดดาว อุ้ยเขาอยู่ด้วยวะ สวัสดีครับ เฮ้ย เขาเห็นเรา วู้ เนียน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 แต่จริงๆเราก็ไม่ต้องปล้นบ้านก็ได้นะแค่ให้เขาเห็นเราอ่ะแล้วเราก็ เราวางอย่างนี้ได้เนี่ย โอ้มีคนอยู่ในบ้านคุณเป็นการส่งสัญญาณนะ แต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ คุณอยากหาผมขนาดนั้นเลยเหรอ ตรงนี้เราเนียนๆไหนดีวะเนี่ย นี่ ว่าแต่บ้านนี้มีคนอยู่ปะเนี่ย โอ้ม เหมือนจะไม่มีคนอยู่นะ ถ้าบ้านไหนไม่มีคนอยู่เราก็ต้องเรียกโดยการปล้น เฮ้บ อ้าวแล้วเราต้องหยิบเงินไหมมันถึงจะเตือนหรือว่าแค่ระเบิดก็พอละ โอ้มทำไมระเบิดไม่ได้ โอ้ม อ่ะหยิบเงินไปด้วย เฮ้ยปิดไฟแล้วว่ะ เฮ้ยมาแล้ว โอ้ปิดไฟอย่างงี้คุณยิ่งไม่เห็นผมแล้วเนี่ย นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่เนี่ย <laughs> มีของอะไรปั่นๆไหม เฮ้ยไฟฉายไง <laughs> ปึ๊บปึ๊บ คุณมาดิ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 เห็นยังเห็นยัง โอ้ขึ้นไปว่ะลงมาผมอยู่ข้างล่างครับ โตม เอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว ผมอยู่นี่ ชุบปุ๊บ <laughs> เอาคุณขึ้นไปทำไม นี่มันไม่เรียกว่าการปล้นบ้านแล้วเนี่ยนี่มันเรียกว่าเหมือนมาซ่อนแอบแต่จริงๆก็อยากให้เขาหาเจออยู่น่ะน่าจะปั่นน่าจะหา อยู่ข้างล่างครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเห็นยัง เห็นยังคุณ เฮ้ยเฮ้ยเหยียบผมเขาเหยียบผมแล้ว เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ เออ <laughs> กูจะเห็น บ้านต้นไม้นี่ ตู้เซฟอยู่ไหนวะ ไม่น่าจะอยู่ข้างล่าง บ้านนี้เขาธีมขาวนะเราก็ต้องเป็นสีขาว แต่จะเห็นหน้ายิ้มตู้เซฟอยู่นี่ครับ โอ้ไม่หยิบเงินได้ปะ ลืมคิดว่าจะอยู่ไหนดีอยู่ตรงนี้ดีไหมปุ๊บนี่รอเจ้าของบ้านมาครับเขาไม่มาว่ะ ต้องหยิบเงินด้วยเหรอ เงินไปเลยครับกลับมาดูบ้านคุณด้วยครับบ้านใครเนี่ยคุณไม่สนใจเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ใช่เจ้าของบ้านปะเนี่ย เฮ้ยใช่ปะโอ้นี่เราต้อง แสดงว่าเรายังอยู่นี่อยู่ ยังไงบ้านคุณมีอะไรแปลกๆเอาอย่าออกไป ผมอยู่ข้างใน กลับเข้ามากลับเข้ามาเฮ้ย เฮ้ยจะ เฮ้ยยังไง ยังไง เฮ้ยบ้านคุณมีอะไรแปลกๆ <laughs> บ้านคุณมีอะไรที่เป็นไป ชุบปุ๊บปุ๊บเอากดผิด นี่เข้ามา ส่องไฟฉายเอา เขาเมื่อกี้เขากระโดดลงไปละ
โอ้ว้าว
แล้วมึงจะใส่ของโตหาปะมึงเหรอไม่มีพ่อแม่เหรอ
พ่อแม่นายไม่ได้สั่งสอนเหรอ
เฮ้ยเขาทะเลาะกันอยู่ไหนวะเนี่ยผมหาไม่เจอเลยอะ ด่ากันอยู่ไหนบอกผมที เฮ้ยตรงนู้นปะ อาจจะกูอัดไปลงคลิปแน่ขึ้นฟีดแน่นอนได้คลิปใหม่แล้วป่ะใช่
เบคอนมันตึงหล่อ
thank you ตื่นไม่สั่งสอนใครไม่สั่งสอนขอให้ตบปากเป็นตืดๆไอ้วยอยำ
แต่งตัวเหมือนคนหล่อผมไง
ตืดๆถ่ายรูปแล้วนะ
ผมสุดหล่อครับอย่าร้อนตัว
น่าสงสารจังไปละ
หาเรื่องคนอื่นเขา
อะไรวะเนี่ยเพิ่งมาแป๊บเดียวเอง
ผมมีนามว่ามิสเตอร์บีท
ใช่เหรอ เหมือนจะใช่อยู่แต่ทรงผมเบคอน น่ารักอ่ะ
ขอบใจ
นี่ขึ้นมา ไม่นั่งเก้าอี้อันนี้เกาะเก้าอี้
เก้าอี้ดีๆมีไม่นั่ง
<laughs> โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเก้าอี้ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
นั่งผมที